น่ารักทุกท่านวันนี้สายก็นำผ้าที่สวยๆเป็นงานเขียนทองจากร้านร้อยปีนะคะ ซึ่ง ก็ซื้อมาหลายชิ้นเหมือนกันนะคะ ชิ้นนี้ก็สวย และก็ยังมีอยู่ที่ร้านอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ก็จะแพงกว่านิดหนึ่งชิ้นนี้ก็ขาย หกพัน แต่ก็มีคนจองแล้วค่ะ ไม่ไม่ว่างค่ะชิ้นนี้เป็นผ้าที่งดงามมากเลยนะคะ เป็นงานศิลปะที่สวยงามจริงๆนะคะ สามารถเอาไปแปะบนผนังหรือเอามานุ่งก็ถือว่าอลังการมากงดงามจริงๆนะคะ ก็ชมเอานะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ไปชม ด้วยกันเลยจ้า ชิ้นแรกเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้นะคะ ชิ้นนี้เป็นเนื้อผ้าที่ดีมากเลยนะคะ มีน้ำหนักอ่าแล้วก็มีความนุ่มมากค่ะ ความยาวนั้นก็สามเมตรเหมาะอย่างยิ่งสำหรับนุ่งหน้านางชายพกสำหรับคนที่มีน้ำหนักเพิ่มนะคะ วันนี้สายก็มานุ่งหน้านางชายพก เนื้อผ้าบอกเลยนะคะว่าสวยงามมากอ่านผ้านุ่มพริ้ว เป็นงานสมปักปูมนะคะ สมน้ำสมเนื้อ รูปสิงนั้นก็ถือว่าเป็นงานที่ทำยาก ผ้าชิ้นนี้ก็เป็นงานหกตะกอทอยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ เนื้อผ้านั้นการันตีได้เลยว่าสุดยอดมากสวยงามมาก ทรายก็อาบน้ำยาทำให้ผ้านั้น นุ่มสบายมากเลยนะคะ พริ้ว การที่เราจะนุ่งนั้นเราจะต้องอาบน้ำยาให้ผ้านั้นนิ่มนะยิ่งนิ่มเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ เพราะว่าการจับจีบหน้านางนั้นก็จะได้สวยนะคะสำหรับคนที่ มีน้ำหนักเยอะพอสมควรก็ควรที่จะเอาประมาณสามเม็ดนุ่งออกมานั้นได้สวยด้วย ใส่แล้วก็ดูอลังการงานบวชงานแต่งทุกงานสามารถนุ่งได้ สามารถเอาไปเป็นผ้าห่มได้และที่สำคัญเอาไปตีกรอบกับผนังบ้านของเรานั้นก็ถือว่าอลังการเช่นกันนะคะ รูปสิงห์นั้นเป็นผ้าที่ราคาแพงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคะ สิงห์ทำยาก นะคะ อยากได้ก็ทักมาราคานั้นก็ เจ็ดพันสองร้อย บาท ถือว่าไม่แพงเพราะว่าสิ่งนั้นเป็นงานที่อลังการมากและเนื้อผ้านั้นก็ไม่ธรรมดานะคะ เชิงก็ยิ่งสวย ยิ่งมองยิ่งสวยยิ่งสัมผัสยิ่งรู้สึกรักเลยนะคะ ผ้าไหมนั้นก็เป็นอะไรที่ เรียนลับเช่นกันนะคะ ผ้าไหมนั้นเลือกเจ้าของนะคะ ถ้าใครเป็นเจ้าของได้ครอบครองแน่นอนนะคะสำหรับผ้าไหมสายเชื่ออย่างนั้นนะคะ อยากได้ก็ทักมานะคะ ราคานั้นก็สมควรที่จะราคาประมาณนี้นะคะ สวยงามจริงๆ ได้สัมผัสก็จะรู้เลยนะคะว่าชิ้นนี้สวยมากและก็เป็นงานที่มีน้ำหนักเนื้อผ้านั้นยอดเยี่ยมจริงๆนะคะ มีความพริ้วและก็มีความ นุ่มหนามากค่ะ สนใจก็ทักมานะคะ อยากเป็นเจ้าของ แต่ถ้า ทรายเป็นเจ้าของก็คิดว่าคงจะได้ครอบครองตลอดไปนะคะ สวยงามค่ะชอบมากเหมือนกันนะคะชิ้นนี้ ขอบคุณนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวสวยมากอ่าเป็นไหมบ้านซอฟต์มากเลยนะคะ นุ่มมาก มีหน้านางชายคลุยนะคะ เป็นเนื้อผ้าที่นุ่มสบาย จับสัมผัสได้รู้สึกนุ่มมากเลยนะคะ ชิ้นนี้ราคาก็ ไม่แพงนะคะ สามพันสี่ร้อย บาท เท่านั้นเป็นไหมบ้านทั้งพุ่งทั้งยืนเลยนะคะ ใครที่อยากได้ชิ้นนี้ก็ทักมานะคะ ชิ้นที่สองสีเขียวนะคะ อาจจะมีเชิงซึ่งมีพญานาคสวมใส่นั้นนุ่งสบายมากเลยค่ะใครที่อยากจะผอมต้องนุ่งสไตล์แบบนี้นะคะ ให้มีความยาวมากขึ้น จับแล้วก็ ยกขึ้นแล้วก็จะจับ เป็นจังหวะนะคะ แล้วก็เอาไปพันรอบตัว ใส่แบบนี้ก็จะทำไม่ให้อ้วนนะคะ ก็ลองทำดูค่ะง่ายมาก สายก็อธิบายไม่ได้ค่ะ แต่ก็สามารถแสดงให้เพื่อนๆได้ชม เผื่อว่าเพื่อนๆอยากจะนุ่งแบบนี้บ้าง ก็จะทำให้เรารู้สึก สูงโปร่งขึ้นนะคะ ในการนุ่งแบบนี้ ขอบ ชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นที่สามซึ่งเป็นงานห้าตะกอทอยกดอกนะคะ สีฟ้า เนื้อผ้านั้นหนานิ่มแล้วก็สวยงามมากเลยนะคะ มีหน้านาง ชายคลุยวันนี้ก็แนะนำนางแบบใหม่นะคะ มาช่วยขายผ้าไหมนะคะก็นะคะ สวยงามมากนะคะสำหรับผ้าไหมขอบสีแดงมีหน้านางชายคลุยใส่แล้วก็สวยงามนะคะ ถือว่าราคาไม่แพงนะคะ เพราะว่าเป็นงานยกดอกห้าตะกอนะคะ ไปชมจ้า สนใจก็ทักมานะคะ ราคานั้นก็ สามพันแปดร้อย ชิ้นที่สี่เป็นงานสามตะกอเนื้อเนียนละเอียดสวยงามมากนะคะ เป็นลายใหญ่ที่โดดเด่น ใครอยากได้ลายใหญ่ๆมองชัดเจนโดดเด่นมากค่ะลายนี้ เป็นลายที่งดงาม อ่ามีสีแดงแล้วก็จะมีอ่าหลากหลายสีสามารถใส่ได้กับเสื้อหลายสีเลยนะคะ สำหรับ ลวดลายนั้นโดดเด่นมากมองเห็นระยะไกลเลยนะคะ อ่าก็จะมีเต่างับตัวใหญ่และก็จะมีตะขอด้วย ส่วนเชิงบนเชิงล่างนั้นก็ เป็นปากกาปรำสีแดงสวยงามมาก ชิ้นนี้สายชอบมากเลยนะคะ เพราะมีความโดดเด่น ใส่ได้กับเสื้อหลายหลากนะคะ เพราะว่ามีสีสันที่งดงามและมีเนื้อผ้าที่ดีด้วย อาบน้ำยาเย็บเก็บริมเรียบร้อยแล้วนะคะ มีหน้านางแต่ว่าไม่มีชายคลุยนะคะ สามารถนุ่งได้สำหรับคนที่น้ำหนัก มากนิดหนึ่ง เพราะว่ามีหน้านางนะคะ สวยงามจริงๆ ราคานั้นก็ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ งานสามตะกอแต่ว่ามีความสวยงามมากเลยนะคะ สนใจทักมานะจ๊ะ สำหรับชิ้นที่ห้าก็จะเป็นลายปลาตะเพียนนะคะ ซึ่งเป็นลายมงคล ปลาเงินปลาทอง ปลาเรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านนะคะ ใครอยากได้ก็ทักมาสีสันนั้นก็สวยงาม มีเชิงบนเชิงล่าง มีหน้านางชายคลุยด้วย เนื้อผ้าสวยงามมากเลยนะคะ นิ่มสวัย อ่า เพราะว่าเป็นไหมบ้านนะคะ เนื้อนิ่มสวยงามมาก อยากได้เป็นเจ้าของก็ทักมาราคานั้นก็ สามพันเจ็ดร้อย บาท เป็นงานห้าตะกอสวยๆนะคะ ทักมาเลยที่หกเป็นงานเขียนทองที่สวยงามมาก เป็นรูปกระต่ายนะคะ สวยงามมากจริงๆ ผ้าชิ้นนี้ก็จะมีแค่ชิ้นเดียวในร้านนะคะ เจ้าของร้านบอกว่าห้ามขายถูกนะคะ ชิ้นนี้เพราะว่าอ่าไม่มีอีกแล้ว สายก็ซื้อมา สวยงามมากค่ะ ชิ้นนี้ก็มีแค่ชิ้นเดียวด้วย ราคานั้นก็ สี่พันห้าร้อย บาท อ่าสายชอบมากเชิงชายที่สวยงามและก็เป็นสีที่ อ่าสีที่ออกสีม่วงแล้วก็ อ่ามีกระต่ายเป็นสีทองนะคะ สายก็ตั้งชื่อให้ว่า ผ้ากระต่ายไหมจันทร์นะคะ เป็นงานเขียน อ่าของคุณยายอายุ แปดสิบ ปีนะคะ สวยงามมากจริงๆค่ะ